สวัสดีครับอยู่กับผมช่องหลิวรถไถซิ่งครับวันนี้ได้ยินเสียงรถแมคโครครับก็เลยตามมาดูหน่อย นี่ เสียครับ
สวัสดีครับ
<laughs> นี่โค kobelco เนาะ
โกโก้ครับ มาคีครับ
รุ่นไหนครับนี่
มาคีครับ
มาที่ กี่แรงนี่ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบครับ
อ๋อ มาขุดท่อครับงานนี้ คือรถรถไม่ใหญ่โมเดลไตรลือหรอ ไม่ใหญ่โมปิตรา
โมปีแต่กวงเลย
อ๋อแต่คลองนนจิก
ครับผม
ว่าราบอ
ฟองโค้งอ่ะ
อ๋อ
คุณ คุณส่วนกันครับ
คุณส่วน
แกแกวางกันเอง แกขับเอง
<laughs> ต้องแกขับเองนะ นี่ใจโมบลา
ห้าสิบเจ็ดครับห้าแสนเจ็ด
โอ้ห้าแสนเจ็ด
ครับ
ก็ถือว่าไม่แพงเท่าไหร่นะ
ครับเราเอามาเก็บออกเก็บนิดๆหน่อยๆหกสิบกว่า
อ๋อ สนใจติดต่อได้ครับนี่
ครับผมอัศวินครับอัศวินทีม
อัศวินเทพ ผมยกเถอะเว้ย <laughs> ขุดท่อตรงไหนก็ไม่รู้นี่
งานฟางได้แล้วก็เรียกฟาง
ในท่านผู้ชมตัวนี้
น้อย
งาน
<laughs>
ได้ยกยกได้จ้า โอ้ยเราต้องติดคอยโอ้ยลบแล้ว
อันนี้ งานขุดท่อครับเสร็จแล้วแป๊บเดียว รับเงินกลับบ้านได้ kobelco ร้อยยี่สิบแรงครับ ถ่ายกลางคืนนะ เสร็จแล้วบ่
เสร็จแล้วครับ
อันนี้งานชั่วโมงบ่
งานชั่วโมงครับ
ไม่ถึงชั่วโมงแล้วนี่
งานเมาส์ครับ
<laughs> งานเมา โอเคก็จะขึ้นเทเลอร์ขึ้น โอเคครับ งานเสร็จเร็วมากก็ขุดท่อนิดเดียวครับ ไม่ถึง สิบนาทีเสร็จแล้ว ย้ายรถขึ้นเทเลอร์คืนนะ รถไมคโครก็ไม่มีไฟนะ kobelco ทีมงานเอ่อ ลูกช่างงอของบ้านคาบครับ ปกติอยู่บ้านคาบนะครับตำบลเทนมีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ เลยเลยเลย ไปเลยไปเลย ผ่านผ่านผ่าน มีคนคอยดูครับ โชคดีมีไฟนะ ไฟเสา ดูดูการขึ้นเทรลเลอร์ครับ น้องก็ไปขับ เทรลเลอร์ครับ เป็นรุ่นเก่าอยู่ เป็นหุ้นส่วนกันครับรถ kobelco ที่ซื้อมา ห้าสิบเจ็ดครับหรือห้าแสนเจ็ด ไปเลยครับ อ๋อ ตัวนี้เป็น เทรลเลอร์ครับเทรลเลอร์ แต่รถเกี่ยวได้นะเนี่ย ไฟขึ้นนะ ขึ้นแล้ว อ๋อวันนี้ได้โอกาสถ่ายแบบ ใกล้ๆครับ เดี๋ยวรถไถซิ่งนะไม่ใช่มีแค่รถไถ ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว โอ้ เท่าแก่ขับเองนะครับเนี่ย เดี๋ยวโบกรถให้ก่อน คันใหญ่นะครับนี่ ทีมงานในหมู่บ้านครับ บ้านคาบเหนือตำบลเทนมีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ
ได้วันได้เลย
สนใจติดต่อนะ เดี๋ยวจะใส่เบอร์โทรไว้
ร้อยเลยเสีย
สองร้อยนี่
เสร็จเร็วมากครับงานนี้
ทำมือท่านโต้ยแซงแม่โคได้ไงน้องเจ้าที่ทำไม่ต้องช่วยแซงอยากหรอก
<laughs> แล้วไปไหนต่อนี่
ลงบางคาบเนี่ยครับ
ตรงตรงนี้นะวัด
ครับ
ไปมา
นี่เท่าแก่วัด
สวัสดีครับผมกลับแล้วครับพรุ่งนี้เจอกันวัดป่าช้าครับ
สวัสดีครับ โอเคครับ
หากินแถววัดครับ
ป่าช้าพี่ลง
เดี๋ยวมีโอกาส
ข้าววัดกินข้าววัดครับผม
<laughs>